วันนี้นะครับเราจะมาพูดกันแบบละเอียดนิดนึงนะครับสำหรับเรื่องของการทำสระว่ายน้ำจริงๆก็ไม่นิดนะจริงก็เยอะพอสมควรเลยแหละนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพบกับกูรูนะครับผู้ที่มีความชำนาญในการสร้างสระว่ายน้ำนะครับแล้วก็มีประสบการณ์ในการสร้างบ้านพูลวิลล่านะครับที่มีสระว่ายน้ำมาแล้วมากกว่า100หลังด้วยกันนะครับเดี๋ยวพวกเราพบกับเขากันเลยดีกว่านะครับ พอดีมี FC นะครับเพื่อนๆเราแล้วก็ผู้สนใจทั้งในและก็ต่างประเทศเลยนะครับ
ครับ
สนใจที่อยากจะรู้ว่าการที่เราจะมีสระว่ายน้ำเนี่ยนะครับอยากให้ผู้ใหญ่ให้ความรู้นะครับในเรื่องของการทำสระว่ายน้ำแบบเริ่มต้นเลย
ก็ในเรื่องของสระว่ายน้ำนะครับ จะมีด้วยกัน2ประเภทหลักๆนะครับ ก็คือ แบบ สำเร็จรูปนะครับ จะเป็นแบบไฟเบอร์กลาสนะครับ อันนั้นจะเป็นขนาดก็แล้วแต่ขนาดที่สำหรับผู้ที่จะใช้งานคือลูกค้าจะใช้งานขนาดไหนนะครับ แต่สระที่เราทำอยู่ปัจจุบันคือสระแบบเทกับที่หล่อกับที่นะครับ เป็นคอนกรีตนะครับ เป็นสระคอนกรีตนะครับ
เทกับที่
ซึ่ง ประเภททั้งสองประเภทนี้ต้องแล้วแต่ลูกค้าแล้วก็ผู้ใช้งานที่จะใช้แบบไหนนะครับ แล้วก็ชื่นชอบแบบไหนแล้วแต่ราคาด้วยนะครับ
แล้วแต่ราคาด้วยใช่ไหมครับทีนี้เราก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะเราจะเริ่มต้นยังไงดีเพราะตอนนี้เรามีบ้านแล้วพื้นดินเรายังไม่ได้ขุดเลย แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะทำสระว่ายน้ำลักษณะแบบไหนได้ เราจะขุดยังไงครับลักษณะการขุดเราจะทำขุดยังไงฮะ
ในเรื่องของการเริ่มต้นในการขุดสระว่ายน้ำก็ต้องดูที่ในเรื่องของแบบของวิศวกรออกแบบในเรื่องของสระมาก่อนนะครับ เราจะเอาสระแบบไหนแบบฟรีฟอร์มก็แบบ
อืม
หรือว่าจะเป็นแบบ แบบเหลี่ยมแบบมีโค้งมีเว้าอะไรแบบไหนก็ต้องแล้วแต่วิศวกรแล้วก็
อืม
เจ้าของบ้านเลือกมาลูกค้าเลือกมาครับจะเป็นแบบไหนนะครับ
อืม อืม แล้วอันนี้โอเคเขารู้แล้วว่าเขาจะทำแบบไหนทีนี้เขาจะขุดดินยังไงครับลักษณะของดินเขาต้องมีการตรวจสภาพดินไหมหรือขุดได้เลย
ครับในเรื่องของการ เริ่มต้นจากชั้นดินนะครับ ก็คือมีการตรวจสอบชั้นดินก่อนครับว่าชั้นดินที่เราจะทำสระตรงนี้ เป็นพื้นดินที่อ่อนหรือแข็งนะครับ ถ้าเป็นพื้นดินที่อ่อนเราก็ต้องเสริมไปด้วยเสาเข็มนะครับรองรับฐานรากนะครับ ถ้าเป็นส่วนที่เป็นพื้นที่ที่เป็นที่ดินที่แข็งอยู่แล้วเป็นพื้นที่ทรายหรือเป็นที่ที่
ต้องมีเสาเข็ม
การทรุดตัวน้อยหรือไม่มีเนี่ยก็จะไม่ต้องลงเข็มนะครับ เราก็จะใช้
อย่างตัวอย่างของเราคือดินทรายใช่ไหมดินทราย
ครับดินทรายเป็นพื้นดินที่
มีความแข็ง
ครับ ก็อัตราการทรุดตัวน้อยนะครับ ก็เราก็จะใช้แบบเทแบบฐานแพ
เป็นฐานแผ่เอา
ครับ
ก็คือใช้เป็นฐานแผ่ได้เลยไม่ต้องตอกเสาเข็มก็ได้ใช่ไหมเพราะถ้าตอกนี่มันก็ไม่ลง
ครับ ตอกไม่ลงครับ
ใช่ไหมฮะเสาอาจจะหักอีกเปลืองเงินอีกใช่ไหมฮะโอเคนี่พอเข้าใจแล้วนะครับทีนี้หลักการทำสระเนี่ยครับพอเวลาหลังจากที่เราขุดแล้วเนี่ยเราต้องขุดกว้างไหมครับสมมติว่าสระของเราเนี่ยคือ6 จุดไม่ใช่สระของเราคือ 3.5 คูณ 6.5 เมตรนะกว้าง 3.5 ยาว 6.5
ครับ
ครับถ้าเกิดว่าโอเคเรารู้แล้วสระเราประมาณนี้เราต้องขุดกว้างกว่าเยอะไหมครับ
ครับในการขุดนะครับขุดของสระว่ายน้ำเนี่ยเราก็จะขุด ให้กว้างข้างละ1 เมตรนะครับโดยประมาณเพราะว่าถ้าการที่เราขุดฟางเนี่ยคือจะทำให้การทำงานของในหน้างานเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ
ทำให้การทำงานในหน้างานง่ายขึ้น
หน้างานทำงานได้สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้นครับ
อ๋อ ถ้าเกิดว่าเราขุดแคบเกินไป
ครับ
มันก็จะสร้างได้คือไม่สะดวกว่างั้นเถอะอ๋อไม่สะดวกในการทำงานใช่ไหมครับพอหลังจากที่โอเคเราขุดเรียบร้อยแล้ว
ไม่สะดวกในการทำงานครับ
เราจะต้องมีการทำอะไรต่อครับพอเราขุดเป็นหลุมแล้ว
ครับก็จะมีการบดอัดชั้นดินก่อน
บดอัดชั้นดินก่อนนะครับ
ครับเพราะพื้นที่ของเราไม่ต้องตอกเข็มนะครับต้องมีการบดอัดชั้นดินเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีการเทลีน
เทลีน
นะครับเทลีนก็คือเทลีนคอนกรีตนะครับเพื่อเตรียมพื้นที่ในการผูกเหล็กแล้วก็ทำฐานแผ่นะครับ
เตรียมพื้นที่ในการทำฐานแผ่ขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ผูกเหล็ก
ผูกเหล็ก
ใช่ไหมฮะผูกเหล็กนี่คือต้องใช้เหล็กเส้นเบอร์อะไรครับ
ครับชั้นแรก เหล็กเส้น12 มิลครับ
เหล็กเส้น 12มิล
เหล็กข้ออ้อย12 มิล
เหล็กข้อ 12 มิลเรียกว่าเหล็กอะไร
ครับ
DB ใช่ไหม DB 12 ใช่ไหมครับ
DV12 ครับ
คือใช้เยอะขนาดไหนนี่คือขึ้นอยู่กับ
ขนาดสระครับ
ขนาดของสระใช่ไหมครับแต่ว่าก็เป็นไปตามหลักวิศวะอยู่แล้ว
ครับ
อ๋อเพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้เหล็กเบอร์น้อยกว่านั้น
ครับ
มันก็ดีไหม
ไม่ดีครับ
ไม่ดีประหยัดไม่ได้นะฮะ
น้อยกว่านั้นระยะห่างกว่านั้นแล้วก็ขึ้นอยู่กับการคำนวณของวิศวกรรมครับ
ขึ้นอยู่กับการคำนวณทางวิศวกรรมด้วยใช่ไหมครับแต่ว่ามันอย่างน้อยก็คือต้องเป็น
ครับ
DB 12
ครับ
ใหญ่กว่านั้นได้ไหม
ได้ครับ
อ๋อใหญ่กว่านั้นได้นะครับคือใครมีงบก็อัดเข้าไปเลยนะฮะแต่มันจำเป็นมันก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่
ครับ ครับไม่จำเป็น
ใช่ไหมไม่จำเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมครับโอเคแล้วก็มันมีเหล็กที่เบอร์น้อยกว่านั้นไหมนอกจาก DB 12
ก็จะมี ใช้ RB9 ก็มีนะครับ
RB9 เอามาทำสระหรือว่ามาผูกเฉยๆฮะ
ก็ มาผูกประกอบในเรื่องของเหล็กชั้นนอนนะครับ
เรื่องของเหล็กชั้นนอนใช่ไหมครับทีนี้ผนังสระที่ดีเนี่ยนะครับก่อนที่เราจะสร้างขึ้นมาเป็นผนังสระเนี่ยมันจะต้องมีการวัดออกมาแล้วผนังสระที่ดีนี่ควรจะอยู่ที่ขนาดเท่าไหร่ครับ
ชั้นสอง เสริม ผนังสระความกว้างของเนื้อปูนจะอยู่ที่20 เซนครับ
20 เซนติเมตรใช่ไหมครับพอไหม20
ครับ
เซนติเมตรพอใช่ไหมครับถ้าสมมติบางคนงบน้อยกว่านั้นสร้าง15พอไหม
พอครับ ไม่ดีครับจะไม่
ไม่ดีใช่ไหมครับ
ปลอดภัยในการรับน้ำหนักของน้ำครับ
ไม่ปลอดภัย โอเคไม่ปลอดภัยในการรับหนักของน้ำทีนี้สระแบบคอนกรีตเนี่ยนะครับมันมีโอกาสรั่วซึมในอนาคตไหม
ก็ในการอัตราการรั่วซึมก็ที่เราจะสร้างเนี่ยเราจะมีการป้องกันในการของอัตราการรั่วซึมอยู่แล้วก็จะมีการเติมน้ำยากันซึมในคอนกรีตนะครับแล้วก็จะมี
น้ำยากันซึม
การใส่ water stop ก็คือยางกันซึมนะครับในชั้นที่เป็นข้อต่อของรอยคอนกรีตอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวนะน้ำยากันซึมน้ำยากันซึมนี่คือผสมมาเลยหรือว่า
ผสมมาจาก โรงเม็กคอนกรีตเลยครับ
ผสมมาจากก็คือรถที่เขาเป็นรถแพนรถปูนเนี่ยนะฮะใช่ไหมครับก็คืออันนี้คือเราสั่งเป็นสเปคเขาไว้แล้วถ้าเกิดบางคนไม่ได้สั่งเป็นรถปูนอย่างนั้นเขาทำเองได้ไหมผสมเองได้ไหม
ครับ ก็ถ้าเป็นขนาดที่ไม่ใหญ่ก็ทำเองได้ครับ
ถ้าไม่ใหญ่มากทำเองได้ใช่ไหมฮะแต่ก็ต้องรู้วิธีการผสมอีก
ครับก็จะผสม ครับแต่ส่วนใหญ่จะใช้ในการเทนี่จะใช้โรงงานผสมเสร็จมาจากโรงงานครับก็จะมีน้ำยากันซึมนะครับแล้วก็จะเป็นคอนกรีตก็คือมีหินทรายปูนนะครับ
ใช่ไหมฮะ มีหินทรายปูน
แล้วแต่ก็จะเราที่เราจะใช้ก็คือ strength ตั้งแต่ 280ถึง300ครับ
280ถึง300ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือ280 KSC ถึง300 KSC หรือ
ครับ
strength นั่นเอง
ครับ
นะฮะอ๋อเพราะถ้าเกิดว่าน้อยกว่านั้น
ก็อัตราความแข็งแกร่งในการรับน้ำหนักของน้ำนี่ก็
ก็จะไม่ดี
จะไม่ดีไม่ปลอดภัยครับ
อ๋อก็คือก็จะไม่แข็งแรงใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดว่าบางคนมีงบมากกว่านั้นอยากจะให้มากกว่า300
ไม่แข็งแรง ได้เลยครับ
ได้เลยใช่ไหมฮะมันไม่มีผลใช่ไหมระหว่างไอ้ปูนแห้งเร็วเกินไปหรือแห้งช้าเกินไปเลยไม่มีผลไหม
ก็ไม่มีก็มีอัตราการแห้งเร็วก็ขึ้นอยู่กับการผสม
อ๋อขึ้นอยู่กับการผสมใช่ไหมฮะ
ของน้ำ แล้วก็น้ำยา
ทีนี้ประเภทปูนมีหลากหลายมากเลยถ้าเกิดว่านั่นมันต้องเลือกใช้ประเภทปูนด้วยไหมครับ
ก็ประเภทปูนก็จะมีในเรื่อง ถ้าก็ปูนในการรับน้ำหนักของ ในเรื่องของเทฐานรากแล้วก็ผนัง มีสองอย่างที่เราจะใช้ครับก็คือ
เป็นปูนก่อฉาบไหม
ก็เป็นปูนที่เราใช้ในการเทนี่ก็จะเป็นปูนเทโดยเฉพาะครับ
ปูนเท เป็นปูนโครงสร้างใช่ไหมครับเป็นโครงสร้างมันไม่สามารถเอามาใช้ร่วมกันได้ใช่ไหมฮะ
ครับ งานโครงสร้างโดยเฉพาะ ไม่ดีครับ
ไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าปูนก่อฉาบอะไรพวกนี้มันจะร่วนง่ายใช่ไหมครับถ้ามาทำเป็นโครงสร้าง
ในการใช้ จะ ครับจะใช้งานได้ยากแล้วก็ไม่เหมาะสมกับหน้างาน
อ๋อโอเค อ่า เพราะงั้นเราต้องใช้ปูนให้ถูกขนาดด้วยนะครับต้องให้ถูกเบอร์
ครับ ครับ
ถูกประเภทถูกชนิดของมันนะเพราะปูนก็มีให้เลือกหลากหลายมากเลยใช่ไหมฮะ
ครับ หลายประเภทหลายยี่ห้อ
หลายประเภทหลายยี่ห้อทีนี้ปูนโครงสร้างของสระนี่มันเป็นปูนชนิดของโครงสร้างสระเลยไหม
โดยเป็นปูนที่ผสม คอนกรีต แล้วก็ใช้งานตามท้องตลาดอยู่แล้วครับ
อ๋อเป็นทั่วไปอยู่แล้วที่ใช้ในการสร้างบ้านทั่วไปอยู่แล้วใช่ไหมครับก็มาใช้กันได้เลย
ครับ
อ๋อก็คือเป็นปูนก็คือเลือกใช้เป็นปูนโครงสร้างได้เลย
ครับ
ใช่ไหมฮะยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่แล้วกันเนาะ
แล้วแต่ แล้วแต่เราจะเลือก
อ่า
strength ในการใช้งาน
แล้วแต่เราจะเลือก strength ใช่ไหมครับโอเคนี่เขาจะทีนี้สระเนี่ยมีขนาด20เซนแล้วนะครับหลังจากที่เราทำขึ้นมาแล้วเนี่ยครับมันจากที่ถ้ามีการปูกระเบื้องเนี่ยกระเบื้องมันจะหนาออกมาอีกเยอะไหมฮะ
ก็จะหนาออกมาข้างละไม่เกิน3เซนครับแล้วแต่กระเบื้องที่เราเลือกใช้ด้วย
ข้างละไม่เกิน3 เซน
ครับก็จะมีการหลังจากเราเทเป็นในรูปของคอนกรีตเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
ก็จะมีการฉาบแต่งพื้นผิวนะครับ
มีการฉาบแต่งพื้นผิวด้วยใช่ไหมฮะ
โดยรอบ นะครับมีการจับเสียมฉาบแต่งเพื่อ
อืม
ได้ให้ได้แนวดิ่งแล้วก็พื้นที่ที่เรียบ
อืม
สำหรับเตรียมพื้นที่ไว้ปูกระเบื้องครับ
อืม
ก็จะอยู่ที่ไม่เกิน3เซนต่อผนัง
ครับ
หนึ่งข้างนะครับ
อืมแล้วทีนี้บางท่านอาจจะกังวลว่าเอ๊ะพอเวลาปูกระเบื้องไปแล้วเนี่ยอนาคตมันจะหลุดลอดมาบาดเท้าหรือเปล่า
ก็ต้องอยู่ที่การเลือกใช้ วัสดุที่มีคุณภาพในการ
วัสดุที่มีคุณภาพ
ยึดเกาะของกระเบื้องที่ดีนะครับ
อืมก็คือปูนที่เอามาทำกระเบื้องหรือว่าฉาบกับเอ้ยเอามาเขาเรียกอะไรนะ
เอามาปูกระเบื้องเลย
เอามาปูกระเบื้องใช่ไหมฮะแล้วอยู่ที่กระเบื้องด้วยไหม
ครับ อยู่ที่กระเบื้องเลย
อยู่ที่กระเบื้องด้วยกระเบื้องที่มันมีราคาหน่อยมันก็จะคมน้อยหน่อยใช่ไหมฮะประมาณนั้นไหมเพราะฉะนั้นมีงบก็นะครับใส่ของดีไปเลย
ก็ต้อง ครับ ก็จะ ครับก็จะสวยแล้วก็ดูดีแล้วก็วัสดุก็จะคงทน
ใช่ไหมฮะ วัสดุก็จะคงทนใช่ไหมครับทีนี้เรื่องของการวางระบบอะไรพวกนี้นี่ก็คือเป็นเรื่องของระบบสระอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็คือเรื่องของการฝังไฟฝังท่อ เจ็ตท่ออะไรพวกนี้ก็คือออกแบบมาอยู่แล้ว
ครับ ออกแบบโดยวิศวกร
อ๋อ โดยวิศวกรอยู่แล้วใช่ไหมครับอันนี้ก็คือแล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้
ครับ
ใช่ไหมฮะ ทีนี้มันมีความแตกต่างไหมฮะระหว่างระบบที่เขาเรียกกันว่า skimmer กับ overflow เนี่ยแตกต่างกันเยอะไหมฮะ
ก็มีอยู่สองความแตกต่างในเรื่องของระบบ skimmer กับ overflow นี่คือจะแตกต่างกันเรื่องอุปกรณ์ครับ
เรื่องอุปกรณ์
ในเรื่องของเราที่เราใช้ทำนี่จะเป็นระบบ skimmer ก็คือจะเป็นน้ำที่ผ่านภายในสระอยู่แล้วระบบเกลือนะครับ
เป็นระบบเกลือ
ครับก็แล้วก็อีกชนิดหนึ่งคือจะเป็นแบบ overflow ก็จะต้องมีรางแล้วก็มี gating ในการทำรางที่ระบายน้ำให้ระบายน้ำล้น
อ๋อระบายน้ำล้นนะอ๋อถ้า overflow จะเป็นแบบนั้นใช่ไหมฮะ
เข้าแล้วก็จะต้องมีแท้ง ต้องมีแท้งที่จะรองรับน้ำที่ล้นผ่านน้ำกลับมาในสระอีกครั้งหนึ่งผ่านระบบกรอง
อืม อืม ก็ต้องใช้งบมากกว่า
มากกว่านี้ครับ
skimmer อีกนิดนึงใช่ไหมฮะอันนี้ก็ต้องอยู่ที่คุณผู้ชมจะเลือกใช้นะฮะว่าจะเป็น
ครับ ครับ
skimmer หรือเป็น overflow
ครับ
ก็ต้องแล้วแต่เนาะนะครับ แล้วก็พอหลังจากที่เราทำสระขึ้นมาแล้วเนี่ยการดูแลสระเนี่ยครับ มันยุ่งยากไหมในแต่ละเดือนแต่ละเดือน
ก็การทำความสะอาดเนี่ยก็จะอยู่อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับอาทิตย์ละหนึ่งครั้งถ้าเกิดว่านานกว่านั้น
ครับก็แล้วแต่สภาวะอากาศด้วยเพราะว่าบางทีมีอากาศหน้าฝนเนี่ยมันจะมี
อืม
น้ำฝนลงไปปนทำให้น้ำที่เราเติมค่าของเกลือในน้ำเนี่ยก็จะมีการผสมทำให้น้ำอาจจะเกิดตะไคร่น้ำได้
อ๋อเกิดเป็นตะไคร่น้ำได้นะครับ
เร็วขึ้น ครับก็ต้องอยู่
มีผลกับสีน้ำไหม
มีผลครับ
มีผลกับสีน้ำด้วยนะสีน้ำมันก็จะไม่ใส
ครับ
มันจะออกขุ่นๆใช่ไหมฮะก็ต้องมีการบำบัดอยู่ตลอดใช่ไหมครับทีนี้
ครับ ครับก็ต้องดูแล
ค่าใช้จ่ายในการบำบัดสระนี่มีราคาสูงไหมครับ
ก็ ปัจจุบันก็ราคาจะไม่สูงเท่าไหร่
ไม่สูงเท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่ครับไม่สูงเท่าไหร่
ก็หลักร้อย
หลักร้อยถึงหลักพันโดยประมาณนี้ได้ใช่ไหมฮะ
ครับเริ่มต้น ครับ
ได้ก็ยังโอเคอยู่เนาะก็คืออาทิตย์ละหนึ่งครั้งอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนี่คือหมายถึงว่าเป็นหลักร้อย
ครับ
แต่ถ้าเดือนละครั้งนี่เป็นหลักพัน
ครับ
ประมาณนั้นก็ทิ้งนานหน่อยมันก็ยุ่งยากขึ้นหน่อยใช่ไหมฮะทีนี้เรื่องของระบบไฟนี่มันมีโอกาสที่จะน้ำจะเข้าไปแล้วจะมีโอกาสช็อตไหมฮะ
ในเรื่องของระบบไฟก็จะมีในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ที่มีการ
ระบบไฟ
safety ในตัวของวัสดุอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ
ก็จะ
นี่คือเป็นเรื่องของระบบสระอยู่แล้ว
ครับ
อือฮึ
ในการใช้กระแสไฟก็จะใช้กระแสไฟที่ต่ำนะครับ
ครับ
ก็จะมีวัสดุที่ค่อนข้างจะมีคุณภาพแล้วก็มีมาตรฐานสูงในการป้องกันในการใช้งานด้วย
ครับ อืม อื ม ทีนี้พอเวลาเรากลบดินลงไปแล้วเนี่ยนะครับระบบท่ออะไรต่างๆเนี่ยมันจะตันอยู่ข้างในไหมหรือว่าเป็นกลวงอยู่ข้างในครับ
ก็อันนี้มีการป้องกันไว้เรียบร้อยแล้ว
มีการป้องกันไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับไม่ใช่พอฝังไปปุ๊บเจอน้ำหนักปูนไปท่อแตกเลยไหม
มี อ๋อไม่ครับ
ไม่ใช่ไหมฮะอันนี้ก็คือมันเป็นการคำนวณแล้ว
ก็มีการ ใช้ความหนาท่อที่ 13.5 ซึ่งเป็นมาตรฐานในการสร้างสระว่ายน้ำ
อ๋อท่อนี้คือจะรับน้ำหนักได้อยู่แล้วใช่ไหมครับอืม
ครับ ความเหนียวแล้วก็คงทนในการทนต่อแรงกระแทกนี่
อืม
เยอะ
ก็คือในตลอดอายุการใช้งานคือต้อง service ไหมข้างในท่อ
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยก็คือปล่อยไปได้เลยใช่ไหมฮะแล้วเรื่องของระบบปั๊มระบบอะไรพวกนี้นี่คือ
ครับ ก็ตามอายุใช้งานแล้วก็ตามประเภทของ ของวัสดุนะครับ
ตามประเภทของวัสดุตามประเภทของปั๊มก็คือปั๊มราคาแพงหน่อยก็อยู่ได้นานหน่อยเกี่ยวไหมฮะ
ครับตามยี่ห้อ ครับ ตามมาตรฐานของ ตัวปั๊มด้วยแล้วก็ตัววัสดุอุปกรณ์ด้วย
ตามมาตรฐานของตัวปั๊ม ก็คือเป็นเรื่องของระบบวัสดุกับงบประมาณนั่นเองพูดง่ายๆถ้าใส่ของดีมันก็อยู่ได้นานหน่อย
ครับ ครับ
ก็คือประมาณนั้นนะครับก็เราก็ได้ความรู้ในเรื่องของการสร้างสระ เรียกว่าพอสมควรเลยนะครับวันนี้เราขอบคุณผู้ใหญ่แจ็คมากเลยนะครับขอบคุณมากครับแล้วเราก็พบกันนะครับใน EP ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้กินร้อนช้อนกลางล้างมือใส่แมสด้วยนะครับป้องกันตัวเองให้ดีนะครับสวัสดีครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับในการทำสระว่ายน้ำนั้นเราควรจะเลือกวัสดุที่มีมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นการใช้เหล็กเส้นหรือว่าการใช้ปูนซีเมนต์หรือว่าปูนคอนกรีตต่างๆนะครับให้ถูกขนาดให้ถูก strength เพราะว่าอย่างสระที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยนะครับ มีขนาดที่ 3.5 คูณด้วย 6.5 กว้างคูณยาวและคูณด้วยความลึกขนาด 120 เซนติเมตรถึง 150 เซนติเมตร ซึ่งเมื่อออกมาแล้วเนี่ยนะครับมันก็คือ 30 คิวก็คือ 29 คิวกว่าแล้วเราก็ตีเป็น 30 คิวนะครับ 30 คิวถ้าเราคูณด้วยขนาดก็คือ 30 ลูกบาศก์เมตรเราคูณด้วยขนาด 1,000 ลิตรเพราะว่า 1 ลูกบาศก์เมตรสามารถจุน้ำได้ 1,000 ลิตรครับ เราคูณด้วยขนาด 1,000 ลิตรเข้าไปครับมันคือ 30,000 ลิตรน้ำขนาด 30,000 ลิตรครับน้ำ 1 ลิตรหนัก 1 กิโลกรัม นั่นหมายความว่าถ้าเราเติมน้ำเข้าไป 30,000 ลิตร แล้วสระเรานะครับมีมาตรฐานที่ไม่คงทนหรือว่าสระเราไม่ได้มาตรฐานนั้นเราจะถูกแรงดันน้ำครับดันให้สระนั้นเกิดความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าเกิดความเสียหายที่ถ้าเกิดว่าเราประหยัดเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราควรจะเลือกให้เป็นมาตรฐานถ้าเลือกให้มีมาตรฐานนะครับปูนขนาด 280ถึง300เนี่ยเรียกว่าพอเพียงเลยทีเดียวเพราะว่านะครับ1ตารางเซนติเมตรของปูน 280ถึง300เนี่ยนะครับสามารถรับน้ำหนักได้ที่ 280ถึง300 กิโลกรัมต่อ 1 ตารางเซนติเมตรเรียกว่ามหาศาลเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าสามารถรับหนักได้พอเพียงเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องเลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพนะครับเลือกใช้เหล็กเส้นที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็เลือกใช้เหล็กเส้นให้ถูกเบอร์ถูกขนาด หรือเกินมาตรฐานได้อันนั้นคือยิ่งดีอยู่แล้วนะครับขึ้นอยู่กับงบประมาณนะครับ CoCo Beach Villa ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการร่วมแบ่งปันความรู้นี้ให้กับเพื่อนๆทุกคน แล้วพบกันนะครับใน EP ถัดไปครับสวัสดีครับ